เปิดมือถือ
Yes.
อีกกี่หน้า
เอาตั้งแต่เรื่องแรกเลย บทที่หนึ่งไหนบทที่หนึ่งอ่านบทที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวมา
บท
นี่เอาตั้งแต่ตรงนี้จ้ะ
โอ้
บทที่หนึ่งอ่าน
บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่ง
อ่านเลย เจ้าเนื้ออ่อนเอย
เจ้าเนื้ออ่อนเอย
นี่ ชี้
ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่
ก่อนนอนทุกวัน
อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้
ฟัง
ฟัง
แม่ขออันนี้นะ ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
แม่รักฉัน
แม่รักฉัน
นี่อันนี้เอาใหม่เอาชี้เอาใหม่นะ พออ่านตามนะ <laughs> ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
แม่รักฉัน
แม่รักฉัน
ก่อนนอนทุกวัน
ก่อนนอนทุกวัน
แม่ร้องเพลงให้ฟัง
แม่ร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลง
ร้องเพลง
เพลง
เพลง
แม่ร้องเพลงให้ฟัง
แม่ร้องเพลง ให้ฟัง
โอเค ไป